สวัสดีครับนี่พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปบ้าพลังอีกแล้วครับคือต่อยแตงโมครับเอาแตงโมมาโชว์หน่อยเอาแตงโมมาโชว์หน่อยผมจะต่อยแตงโมโชว์แล้วผมก็จะให้ทีมงานไม้มินเนตต่อยแตงโมด้วยเพื่อหาคนชนะเพราะว่าผมได้ไปดูในรายการหนึ่งมีคนบ้าพลังเอายกง่ายๆเลยคือพี่วิทย์บ้าพลัง
อ่ะ
ตบแตงโมเนี่ย ป้างเนี่ยแตงโมกระจาย ผมบอกว่ามันพื้นๆไปคนที่จะชนะนะบอกไปก่อนนะจับวิต่อย2ลูกใครวิน้อยที่สุดจะไปแข่งกับพี่ไปเจอพี่วิทย์โทรหาแล้ว
อ๋อเร็วสุดเหรอ ไปต่อยกับพี่วิทย์เลย
ได้ข่าวว่าบ้าพลังนะใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยเลยผมต้องมาหาทีมงานไปแข่งกับผมถ้าเกิดผมไปแข่งคนเดียวบอกไว้ก่อนนะสู้ไม่ได้กล้ามโคตรใหญ่ โคตรใหญ่ แต่ทีมงานเราเดี๋ยวนี้มาออกบ้าพลังแบบเนี้ยรู้สึกแบบว่าไม่เต็มที่ แต่ต่อย
ไม่ค่อยมีแรง
ไม่ค่อยมีแรงเลยผมเอาของวันมาล่อนี่ครับ TMT PRO SPORT ครับเป็นเวย์โปรตีนนะครับแล้วไม่พอนี่ครับมีคอลลาเจนบวกเวย์โปรตีนให้ด้วยก็เอามาให้ทีมงานด้วยนี่เซตนี้นะบอกไว้ก่อนนะกินแล้วนะแข็งแรงแล้วก็หน้าใสไร้สิวด้วยนะบอกไว้ก่อนนะก็อันนี้จะมอบให้กับผู้ชนะที่เข้าไปแข่งขันกับผมนะไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นตัวแทนคู่กับผมไปแข่งกับพี่วิทย์ครับก่อนที่จะให้ทีมงานต่อยผมอยากต่อยให้ดูก่อนแต่ผมบอกไปก่อนนะหมัดผมหักตรงนี้ผมไม่รู้มันจะต่อยหักไหมแต่เต็มที่มาแต่บอกไปก่อนฟันศอกได้ด้วยคือใช้ได้ทั้งแขนจะอย่างนี้ก็ได้จะอย่างนี้ได้เพราะว่าพี่วิทย์อะเขาตบแต่เรา
ลอง จะตบก็ได้อ่ะ
จะตบก็ได้แต่ผมจะต่อยแต่ผมจะต่อยจับดีๆนะบอลจับดีๆนะ หมัดผมมันทรงค่าเหลือเกินเอาอีกอันหนึ่งแต่กี้นี้ต่อยเดี๋ยวผมจะฟันศอกให้ดูนี่นะมาชอชอไอ้โอ้ยกระเด็นไม่รู้เลยมันไม่แตกนะศอกมันจิกนะ ชิมอร่อยไหมแตงโม หวานร้านนี้หวานโอเคดูศอก ผู้เข้าแข่งขันของเราคนแรกครับคือพี่เอ็มครับนี่ใส่ถุงมือโทโทมาด้วยมา2ลูกภายในท่อนแขน
ขอจับก่อนได้ไหม
ได้ ต้องให้มันแตกนะต้องให้มันแตกนะ
ตายอ่ะเนี่ย
ต้องให้มันแตกนะ
ต้องแตกด้วยเหรอ
ถ้าเกิดแตกมีของรางวัลพิเศษมอบให้
โอเคปะ
ไม่ ถ้าเกิดได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่งพูดผิด
3 2 1ตกแตกมันตกแตกไม่ได้
ต่อย
เดี๋ยวต่อไม่ได้แล้วต้องเอาฟันมือเอาฟันลงทุบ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 
เอาลง เอาให้แตกกว่านี้ โอ้ดีได้ดีได้
อีกลูก
อีกลูก
อะไรได้อยู่
มันตกแตกจริงนะพี่กีพี่
32 วิครับ
เอาจริงนะมันตกแตกงี้บวกเพิ่มอีก10 วิ หรือจะเอาลูกใหม่
บวกเพิ่ม
บวกเพิ่มอีก10 วิเลยเป็นไงรู้สึกแข็งแรงไหม
โหเหมือนต่อยหินเลย
ถ้าเกิดพีเอ็มได้เข้ารอบคู่กับผมนะต้องไปแข่งกับพี่วิทย์ไม่ต้องไปแข่งกับพี่วิทย์
อีกรอบอ่ะ แข่งพี่วิทย์
ใช่พี่เอ็มต้องซ้อมนะโอเคอย่าไปดูคนที่สองครับผู้เข้าแข่งขันของเราคนนี้ครับบอกไว้ก่อนอัจฉริยะข้ามโลกเกิดมาประมาณ100 กว่าปีแล้วครับได้แก่พี่ชาร์ปครับผมนี่แข็งแรงแข็งแรง
ฉีกเสื้อฉีกเสื้อไม่มีเสื้อไม่มีเสื้อเจอกับพี่วิทย์ใช่ไหมฉีกเสื้อเลย
ครับ ใช่เจอพี่
ต้องบ้าพลังพี่วิทย์ก็บ้าพลัง
ใช่ใช่ เขาตบแต่พี่ชาร์ปทำอะไรก็ได้ในท่อนแขนเนี่ยให้แตงโมแตกภายใน2 ลูก
เอามีดมาผ่า
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็โดนเนี่ยเดี๋ยวก็โดนด่านะโอเคถ้าเกิดเป็นผู้ชนะมีของบันให้ด้วย
ไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องหนาเรื่องหนาเริ่ม เฮ้ยตบตบเลย อันนี้ตกแตกนะอันนี้ให้ผ่านลูกต่อไป
โอ้ยตะคิวจะขึ้นเก่งตรงขาวอ่ะ
เอาเร็วเวลาเดินอยู่
เอาละ
เวลาเดินอยู่เวลาเดินอยู่
โอ้โห
เอออย่าละ โอ้ยแตกเลยโอ้ยสุดยอด ไอ้มือสั่นมือสั่น
ไอ้ไงพี่วิทย์ก็พี่วิทย์มาจ้าผมนี่
โอ้โหบอกแล้วทีมงานผมมันสุดยอด อุ้ยหมามืด บอกไปก่อนพี่ชาร์ปหมามืดหมามืดจริงโอเค โอเคครับผู้เข้าแข่งขันทั้งคนเรา
คนต่อไป
คนต่อไปได้กับเพียวครับ ฉายาสะบัดคุยใส่หน้าคุณคุย
สะบัดคุยใส่หน้าเธอคุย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 
เหี้ยเขาจริง
เปิดตัวนะเปิดตัวนะเฮ้ยสะบัดคุยใส่หน้าเกิดคุยเลย
สะบัดคุยใส่หน้าเธอ
วันนี้จะให้ทำยังไงได้ในท่อนแขนเนี่ยให้แตงโมแตกเพื่อจะไปแข่งขันกับพี่วิทย์กูดูแล้วออกรายการซูเปอร์เทน
ชีวิตอะนะสับแตง
งั้ นจริงๆนะกูทำอย่างเงี้ยแตกแต่ไม่อยากทำเดี๋ยวนิ้วหักโอเคอ่ะนะอย่าบอกเริ่มนะ
อย่าพลาดนะ
อย่าพลาดนะมึงโอเค เริ่ม อุ้ย เร็วเร็วเร็วยังไม่แตกยังไม่แตกจับ
คือยังไม่แตกเหรอวะ
มันตกมันตกมันตก เออโอ้แตกนี่แตกเอาลูกสอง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 
ยังมีอีกเหรอ
โอ้ เอาลูกไปลูกไปคือเพียงตกแตกสองลูก
มันต้องใช้กี่ลูกเนี่ย
เอาลูกแตกสองลูกสองลูกตอนที่มันตกแตกเขาเพียง
ยังไม่แตก
ยังไม่แตกป่ะ ที่จริงอะลูกแรกผมอนุโลมให้แตกแต่ลูกสองไม่ได้ลูกสองตกแตกโอเคอย่าไปดูคนต่อไปดีกว่าแต่เพียวทำเวลาได้ดีมากเลย
เป็นกำลังใจด้วยครับ
คนต่อไปก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับคือบอร์ดนี่แหละมาต่อยให้แตกนะทีเดียวนะ
ทีเดียว
โอเคนะ โอเคจับเวลาบอกเริ่มนะ
お前はもう死んでいる。
โอ้ ต่อยมือกู ไอ้ แตงโมลูกไหนมึงต่อยมือกูอยู่เวลาอยู่เวลา
หยุดหยุดหยุดโอเคหยุดเวลา
โอเคเอาใหม่มึงต่อยให้โดนนะตอนนี้นะเอาใหม่
สับศอกครับศอกครับศอก
สับศอกโอเคสับ ไม่กล้าถือเลย เริ่ม เอ้ยอ้อยแตกแตกแตกเอ้ย เอ้ยเรียบร้อยอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
ศอกครับศอกศอก
อีกลูกหนึ่ง โอ้ยโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเวลาเท่าไหร่อย่าไปดูกันแต่บอลนะมึงหน้าฟาวนะไอ้ต่อยมือกูตอนแรกโอเคเดี๋ยวไปเจอกับบอสใหญ่กันเลยดีกว่าว่าบอสใหญ่เราจะต่อยได้ใช้เวลาน้อยแค่ไหนครับผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายครับคิดว่าจะต่อยแตกเลยทีเดียว
แค่ต่อยอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ต่อยเดี๋ยวใช้ได้ทั้งแขนจะเอานี้ได้หรือจะตบหรือจะอะไรก็ได้
แล้ว มันต้องแตกแบบเละแค่ไหน
แต่กระจายปึ้งเอามานะบอกนะโอเคตามลงนะ
เอาตามลงอีกนิดนึง แบบนี้ปัง
ได้นะ บอกนะเอายัง
3 2 1
โอ้โหทะลุเลยทะลุเลย
มาเลยหนึ่งสอง
โคตรโหดโหดจริง
สองมัดนะครับ
ไปโกรธใครมาหรือเปล่าเดี๋ยวโหดจริงกูทะลุเลยทะลุเลยโอ้โหอันนี้ง่ายๆเลยต่อยโคตรเร็วกี่วิ
ห้าเว้ย
5 วิ โอ้ยคนอื่นทำ30 วิ
จริงเหรอ
พี่เนทต่อย5 วิเอานั้นพี่เนทเป็นผู้ชนะเลยเอาของมอบเลยคือพี่เนทจะได้เข้าไปเป็นคู่แข่งกับพี่วิทย์
โอ้โห
พี่
ชีวิตสู้เราไม่ได้นะ
เขาเพิ่งไปออกรายการมาแต่สู้เราไม่ได้ดิ
แล้วเขาตบแบบนี้ด้วย
แต่ไอ้เจ๊ โอเคจะมอบของรางวัลให้เลยนี่ครับ
โอ้สุดยอด
Performance Whey ให้กับพี่เนทครับดีครับช่วงนี้กำลังโสดด้วยไปกินก็ได้แบบกล้ามใหญ่กล้ามใหญ่หอมหอมหอมเฮ้ย
โอ้โห
ชงน้ำกินดีๆแล้วก็มา
อ๋อเหรอ
Colla Whey isolate ให้พี่เนท
isolate พูดถูกสิ
isolate แล้วมันพูดยากมอบไปคือนี่กินแล้วแข็งแรงด้วยแล้วผิวใสด้วยพี่เนท
จริงเหรอ
ใช่ดูแลร่างกายหน่อยช่วงนี้โสดนะ
เออ
ดูแลคนอื่นต้องดูแลร่างกายตัวเองด้วยรักตัวเองอ่ะโอเคขอบคุณมากครับพี่เนทพี่เนทเป็นผู้ชนะเอารับไปเลยโอเคหลังจากผมได้ต่อยแตงโมนี่เหนื่อยแล้วก็มอบรางวัลให้กับผู้ชนะไปแล้วผมก็สั่งมากินน้ำผมเหมือนกันนี่ครับ
โอ้โห
Performance ครับเวย์โปรตีนนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์รูปแบบใหม่ของ Instant Whey นวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่คือเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเดี๋ยวผมจะมากินให้ทุกคนดูเลยว่ามันจะอร่อยแค่ไหนดูเปิดนี่ อุ๊บ นี่ครับดูเนื้อข้างในครับเนื้ออย่างดีนะคือเวย์ตัวเนี้ยมันดีกว่าเวย์ตามทั่วตลาดท้องไปเพราะว่ามันละลายเร็วภายใน8 วินาทีเพราะว่าเวย์อันอื่นอ่ะคือว่ามันละลายช้ามากคือกว่าจะเขย่าไม่ได้กินเวย์กล้ามขึ้นนะเขย่าจนกล้ามขึ้นแต่ดูเวย์ตัวนี้ครับนี่ผมใส่เต็มๆนะดูเดี๋ยวเขย่านะคือตัวนี้แป๊บเดียวโอเคดูนะ เขย่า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 ไป เขย่าแป๊บเดียวนี่ละลายเรียบร้อยแล้ว ดูเลยนะละลายเรียบร้อยแล้ว กลิ่นหอม TMT Pro Sport มีโปรตีนถึง 24 กรัม มีส่วนผสมของวิตามินหลายๆชนิด เช่น B C A A รวมถึงแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย และยังมีซิงค์ที่มีส่วนช่วยเร่งการฟื้นฟูตัวของกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายได้ดี เฮ้ย สุดยอด ไม่มีเนื้อเวเลย คือมันเป็นน้ำหมดเลย โอเค เรียบร้อย อร่อยมาก สุดยอดมาก คือเวตัวนี้ครับ Performance Whey นะครับ คือว่ามันทานง่าย หอมอร่อยกลมกล่อมเหลือเกินครับ บางคนคิดว่าเวจะกินยากแต่เวตัวนี้คือกินง่ายมากๆครับ เวตัวนี้ครับมีหลายรสชาติมากๆครับ มีทั้งช็อกโกแลตชาเขียวชาไทยและวานิลากลิ่นกล้วยด้วยครับคือมีหลายรสชาติดีมาก แล้วมาดูตัวนี้ครับนี่ครับ Colla Whey Isolate นะครับนี่ครับพรีเมียมมาในรูปแบบซองครับพกพาง่ายไม่ยุ่งยากแคลอรี่ต่ำและยังมีโปรตีนถึง 26 กรัมครับแถมยังได้ผิวสวยครับเพราะมันมีคอลลาเจนถึง 5,000 มิลลิกรัมครับออกกำลังกายหนักแค่ไหนก็ไม่โทรมครับเดี๋ยวไปเอาน้ำมาเดี๋ยวกินเดี๋ยวนี้เพราะพี่ออกกำลังกายหนักเหลือเกินครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะกินให้ดูครับนี่ครับผมได้ใส่เรียบร้อยแล้วครับนี่เดี๋ยวจะชิมให้ดูกินมัน2อันเลย อร่อยหอมด้วย นี่ครับใครจะสั่งซื้อ Colla Whey Isolate นะครับแล้วก็นี่ครับ Performance Whey นะครับราคา 1,890 จากราคา 2,490 นะครับนี่ครับ 900 กรัมนะครับตอนนี้ลดราคาอยู่นะครับถ้าเกิดใครจะสั่งซื้อนะครับสามารถสั่งซื้อเลยแล้วก็เนี่ย Colla Whey นะครับราคา 1 กล่องครับ 990 บาทนะครับถ้าใครจะซื้อนะครับสามารถซื้อได้ที่ Facebook ครับ TMT Pro Sport นะครับอีกช่องทางหนึ่งครับคือ add LINE นะครับ @TMT Pro Sport และยังสามารถซื้อได้ที่ Shopee นะครับคือ TMT Pro Sport นะครับอย่าลืมไปซื้อกันนะใครที่ดูแลสุขภาพนะกินได้ทั้งเวสุขภาพดีแล้วกินทั้งเวผิวสวยนะครับอย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะครับและใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมครับสามารถดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับไปอย่าลืมไปซื้อกันนะซื้อเราจะแข็งแรงเหมือนผมแล้วก็ผิวสวยเหมือนผมนะตอนนี้ผมกำลังผิวสวยนะโอเคคลิปนี้ก็จบแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปนะครับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับ